เพื่อน เอาดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับชายที่เล่นปืนแปลกๆนะครับ
อืม อยู่กับบุคคลที่ยิงปืนโง่ๆอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนนะครับ ใครมันจะมาแปลกเท่าผมแล้ว คนพี่ ข้างหน้าสองคน ตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยเหี้ย ในบ้านตัวหนึ่งเด้อ
เออดูแล้ว รอเปิดหน้าต่างอยู่
ได้ครับพี่
หน้าต่างนี้
เหมือนจะ3ตัวนะพี่
มันก็มึงเล่นชนที่สาม ก็สามตัวก็ถูกแล้ว ระเบิดเก็บสามระเบิด หน้าต่าง ขวาหน้า โอ้โหยังมีอีกนะ
ยังมีอีกเหรอ
ไม่หมดนะ เออสองตี้ไม่หมด นั่นไงซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือลุกแล้ว
พี่ลุกมาไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว สองตี้ตกใจหมดเลย พี่วิ่งถอยกลับก่อนนะ ตรงนู้นตรงนึงพี่ หมดป่ะ
ทีเนี้ย
เหี้ย
โดนเก็บหมดเลยเว้ย เหลือที่เดียว
ตรงนี้ตัวหนึ่งพี่ ตายหนึ่งโดนหัวพี่ ผมเผาเลยนะ แม่งจุบ
เฮ้ยเหี้ยทางขวา ตัวนึง กระสุนไฟใช้ไม่ได้เรื่องหรอกแค่ตกใจ ตัวนึงนอก นั่นไงหน้ามึง
หมดพี่
โดนใส่โบด ไอ้เหี้ยแดกตัวไหนมาเนี่ยวันนี้
ตัวขวดเดิมเลยพี่
คนเดิม
ใช่ครับ
ไป แมป
หมดครับ อันนี้ตานี้น่าจะสถิติดีสุดผมแล้วมั้ง
ใช่แล้ว
ไม่ดิของผมเคยได้8เนี่ย เอ้ยไม่ดิ6หรือ8วะต้องไปดูผมเคยเซฟไว้อยู่
ตัวไหนวะ
ฮะ อีกตัวหนึ่งเหรอ นี่ไงโดนเผาอยู่นี่ไงพี่ อ๋อไม่โดนวันนี้
มันเผามาไปแล้วตอนนั้น
อ๋อหมดเผามันไปแล้วนี่หว่า ไปพี่ออกเลย <coughs> เดี๋ยวจะแวะไอ้นี่ก่อนแวะไอ้
แมงมุมดีครับรอแล้ว
แมงมุมใช่ไป แซบ
โอ้ยอยู่ออฟฟิศ
ๆอ๋อ ใช่ถ้าออฟไม่ฟิตนี่คือ
อ๋อแบ็คฟอร์บัต
วิค่าไป9ว่ะสติสูงสุดผม9เลยเหรอวะ เออใช่9ก็1 2 3ตีนี่หว่าเพราะตีที่ 4เราไม่ได้เก็บไงพี่
เก้าเลย
ใช่9ครับพี่